สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาแจก Minecraft ภาษาไทยนะครับผมจะเป็น add-on นั่นเองนะครับ สร้างโดยพี่อีกคนนึงนะครับ เดี๋ยวผมบอกนะครับผมอันนี้จะเป็นลิงก์ของ Minecraft ตัวนี้นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปดาวน์โหลดกันนั่นเองนะครับ ผมก็อย่าลืมนะครับ กดมาที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับ ผมเพื่อมากดติดตามตรงนี้เลยนะครับผม กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามา มันจะเด้งเข้ามาตรงหน้าของช่องผมนั่นเองนะครับ กดติดตามกันด้วย อันนี้ก็จะเป็นเครดิตของรัชนนท์นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นนะครับตัวนี้นะครับ ผมกดลิงก์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดนะครับ รอสักพักหนึ่งแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยนะ พอกดดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ก็ใครมี ES ไฟล์ใครยังไม่มีก็ได้ไปโหลดได้เลยนะครับ ไปโหลดตัวแตกไฟล์พวกนี้ใช้ได้หมดนะครับ ผมจะกดเข้าแป๊บนึง จากที่กดเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเครื่องมันช้าหน่อย กดไปที่ดาวน์โหลดนะครับ กดไปที่ตรง Add-on นั่นเอง แล้วก็กดที่เอกสารนะครับ แล้วก็กดไปตรง Minecraft นั่นเองนะครับ ผม หลังจากที่เราเข้ารอเข้า Minecraft แป๊บนึงนะครับ ใจเย็นเอาไว้นะครับ ทุกคนใจเย็นไม่ต้องตกใจ หลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับก็จะมีตรงดาวน์โหลดตรงนี้ขึ้นมานะครับ รอแป๊บนึงนะครับ รอมันดาวน์โหลด เราก็นั่งดูไปเลยเนาะดูให้มันดาวน์โหลดเสร็จ พอมันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเด้งรูปแบบนี้มานะครับ กดเข้าตรงตั้งค่าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ผมเคยลงอันเก่าไว้นะ อันนี้ตัวใหม่เพิ่งอัปเดตมา ก็ผมขอเอาออกไปหนึ่ง เอาออกแล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะครับ โอเค ลบอันเก่าออกไป เอาอันใหม่ อันใหม่อยู่ไหนวะแป๊บนึง อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ใส่เข้าไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วเราก็กดกลับมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นนั่นเองก็เดี๋ยวผมสอนตั้งค่านะครับ รอแป๊บนึง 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 มาแล้ว อันนี้ยังเป็นอันเก่าอยู่ รอแป๊บนึง รอมันดาวน์โหลดก่อน โอเค อันนี้จะเป็นตลาดนะครับ อันเก่ามันจะเป็นขึ้นชื่อว่าร้านค้านั่นเองนะ ตัวเก่า เรากดเข้ามาที่ตั้งค่า เราจะมาสอนอันนี้กันดีกว่านะครับ สอนตั้งภาษานั่นเอง เดี๋ยวผมขอกลับไปเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ผมยังหาไม่เจอเลย ผมก็งงตัวเองในคลิป ผมนั่งดูตอนนี้ก็คืองงมากๆ อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะ เราจะเลื่อนหาภาษาไทยกัน เนี่ย เลื่อนอยู่ โอเค นี่กดไปเลยนะครับ ภาษาไทยภาคกลางนั่นเองนะครับผมกดไปเลยนะครับ เราก็ได้ภาษาไทยมาแล้ว โอเค ส่วนของอื่นๆก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยนะครับ บางอันก็ไม่เป็นภาษาไทยนะ ตั้งแต่ 1.17 เลยนะครับผม หรือว่า 1.16 ก็ได้ อันนี้สร้างโลกสร้างใหม่เนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ไอ้ควย <laughs> ใจเย็น คุณครับ ใจเย็นครับ ไม่เอาครับ คุณบาสใจเย็นครับ พูดกับตัวเองก็ได้ มันอัดคลิปมาให้ผม ผมก็พูดกับตัวเอง สุดยอด นะครับผม ก็เข้ามาดูส่วน skin กันดีกว่านะครับ ตรงส่วน skin ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ มีภาษาไทยเหมือนเดิม ผมเข้าไปรีวิวในเกมดีกว่า เราก็สร้างโลกกันมาแล้ว โอเค เรามาดูกันดีกว่า เป็นภาษาไทยหมดเลยเนาะ ก็บางตัวที่ไม่เป็นภาษาไทยก็ต้องไปถามพี่รัชนนท์เขาดูนะ บอกว่าพี่ใส่ภาษาไทยให้ผมหน่อย ใส่ให้หมดเลยนะ อันนี้จะเป็นโหมดสร้างสรรค์นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็น ยากอะไรพวกความยากอะไรพวกนี้นะครับผม ก็ อันนี้จะเป็น ตั้งว่าเราให้เรามี OP หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็นโลกแบนแล้วก็ไม่มีสิ้นสุด แล้วก็โลกเกาะคืออะไรวะ อันเกาะผมเห็นว่าจะเป็นเกาะเนาะ สงสัยพี่ก็เขียนผิด ขอโทษครับ ผมไม่ได้ลบหลู่ โอเค เรามาตั้งค่ากันดีกว่าเนาะ อันนี้จะเป็นแบนดีกว่าเนาะ ผมจะเอามาเป็นแบน นะครับ ผมจะตั้งเป็น Cape and Clip Update ด้วยเนาะ ก็จะมีของใหม่นั่นเอง ในเวอร์ชันใหม่นี้ โอเค ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ผมยังไม่สนใจเลย ผมกดหัวแล้วก็ตัดดีกว่า โอเค กดสร้างโลกกันเลย เอาโห Resource Pack นั่นเอง ดาวน์โหลด กำลังดาวน์โหลดอยู่นะ รอแป๊บนึงเนาะ
โอเคนะครับผมหลังจากที่เข้ามาแล้วนะ ก็จะมี นี่จะขึ้นบอกว่ากดเพื่อ เปิดแชท เพื่อปิด แชทเพื่ออะไรวะ <laughs> ผมไม่รู้ อย่าไปสนใจเลยเมื่อกี้ add-on ของผมนั่นเองนะ ผมได้ลง add-on ไปก็ไม่รู้เพื่ออะไรเนาะ ผมจะซ่อนไอ้ beta ไว้นั่นเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยโอ้โหสุดยอด นะครับ อันนี้กลับไปดีกว่าเนาะ เรามาดูของบล็อกดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็น หมึกเรืองแสงนั่นเองเนาะก็จะเป็นของหมึกเรืองแสง อันนี้ไม่เป็นภาษาไทยหรอก โอ้โหภาษาไทยหมดเลยอะว้าวทุกคนภาษาไทยว้าวสุดยอดครับภาษาไทย อันนี้ก็จะเป็น อะไรเนี่ยภาษาไทยหมดเลยสุดยอด นะครับอันนี้จะเป็นกล้องส่องทางไกลนั่นเองนะ ลองซูมไปดู ซูมไปได้เนาะ โอ้โหอะไรวะนะ โอ้โหเห็นหญ้าแบบทุกเม็ดทุกละเอียดเลยอะ ส่องตูดดีกว่าโอ้โหงัวเดินดีๆหน่อย เรามาลองส่องพระอาทิตย์กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเนาะ ว้าวช่างจ้าซะเหลือเกิน สุดยอด ครับผม อันนี้บอกเลยสุดยอดมากผมปล่อยให้เขาส่องไปดีกว่าผมขี้เกียจพากแล้วไปด้านหลังดีกว่า อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมอันนี้ก็ได้จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะผมพากกันเหนื่อยแล้วเนี่ยโอ้โห ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับผมอย่าลืมดาวน์โหลดใต้คลิปนั่นเองขอให้เครดิตและชนนนะครับผมคนเป็นคนทำ อันนี้ขึ้นมานะสองตัวโอ้โหไอตูดหมึก